สวัสดีครับ ผมนายกฤษดา วณิชเรืองชัยนะครับผม มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานะครับผม สาขาที่เรียนนะครับ รัฐศาสตร์นะครับผมคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะครับผมเกรดเฉลี่ย รวมนะครับ 3.50 นะครับผม
ครับผม สาขารัฐศาสตร์ของผมนะครับผม จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องการเมืองการปกครองนะครับผม เรียนทุกอย่างตั้งแต่ โครงสร้างปรัชญาทางการเมือง ความคิดทางการเมืองต่างๆ จนถึงสถาบันการเมืองครับผมครับผมรัฐศาสตร์มีความเชี่ยวชาญด้าน การเมืองการปกครองนะครับผม ความรู้ความเข้าใจทางด้านการเมือง ระดับประเทศครับ และระดับภูมิภาคระดับท้องถิ่นจนถึงระดับโลกครับผม รัฐศาสตร์นะครับผมที่เรียนมาสามารถนำไปประยุกต์ไปเป็นประกอบเป็นอาชีพ ได้ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาครัฐวิสาหกิจ และหน่วยงานระดับประเทศนะครับผม อาชีพที่สามารถทำได้นั่นก็คือ ตำรวจนายอำเภอ นักปกครอง และอาชีพที่ผมอยากเป็นนะครับผม คือ เจ้าหน้าที่ฝ่ายทรัพยากรบุคคลนะครับผมหรือ HR ครับ
ครับผมกิจกรรมที่ผมทำในสมัยเรียนณตอนนั้นนะครับผม กิจกรรมแรกผมก็ได้ ไปเข้าร่วมไป สิงห์โคราช collab กับกกตนะครับผม เสริมสร้างความเป็นพลเมืองประชาธิปไตยนะครับ ครับผมกิจกรรมที่2นะครับผม ผมได้ เข้าร่วมกิจกรรมเสวนานะครับผมเสวนาเรื่อง วันที่ 6 ตุลาครับผมสำหรับของคนอีสาน ที่ภาพ จำไม่ลืมนะครับ ครับผมทักษะในการทำงานของตัวผมนะครับ ผมสามารถใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ ทักษะการใช้คอมพิวเตอร์ได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับผม ก็จะเป็นพวก Word Excel หลักๆเนี่ยครับผมแล้วก็โปรแกรมPowerPoint ครับ ที่ผมถนัดใช้มากที่สุดนะครับผม
ตำแหน่งใน การฝึกงานที่ผมอยากสมัครนะครับผม ผมอยากเป็น เจ้าที่ฝ่ายทรัพยากรบุคคลหรือ HR นะครับผมเพราะว่าผมอยากจัดสรรจัดหาบุคลากรที่มีคุณภาพให้กับองค์กรนะครับผม แล้วก็ดูแลผลประโยชน์ จัดกิจกรรมฝึกอบรมต่างๆนะครับผมกิจกรรมอบรมเนี่ยแหละครับ แล้วก็คอยดูแลกฎระเบียบ ต่างๆภายในบริษัทนะครับผม
ครับผมถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด ผมขออภัยมาณที่นี้นะครับผม ตอนนี้ ผมขอลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยเด้อ